สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมิกแล้วก็น้องกานต์นะครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันที่กองเงากามเทพครับผม
สวัสดีค่ะ ครับผม ครับ
เราเจอกันวันแรก
วันแรก
นะฮะรับรองครับว่าสนุกแน่นอนครับผมไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
ละครเงากามเทพเดินหน้าถ่ายทำแล้วค่ะ เมื่อวานนี้คู่พระนางมิกค์ ทองระย้าและกานต์ ณัฐชาได้เจอกันแล้ว ในสตอรี่ Instagram มิกแซวกันว่าเป็นเพนกวิน บอกเลยว่าคู่นี้เคมีเคใจน่ารักมากๆ ซึ่งวันแรกทั้งคู่ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย แค่เจอกันในกองก็แซวกันแล้ว รวมถึงอานัส ฬาพานิชเฟิร์น ฐิตินันท์คนนี้ไม่ได้ถ่ายละครถึง 3 ปีตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลยค่ะ และยังมีณดล กณิณและกัปตัน กันณทร 7HD New Star ที่เรื่องนี้ต้องประชันกับมิกเจ้าตัวก็เกรงไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ความจริงเขาเปิดกันมาแล้วนะครับผมแต่ว่านี่เป็นวันแรกของมีผมมีน้องกานต์ด้วย
ของหนูวันที่2แล้วค่ะ
เอ้าทำไมผมวันแรกคนเดียวอ่ะ อ๋อนี่เขา วันแรกหลายคนวันแรกหลายคนนะตื่นเต้นครับมาเจอพี่ๆทุกคนนะครับผม ครับ
วันแรกที่ได้เจอพี่มิกเป็นคิวแรกที่ได้เจอพี่มิก
ยังไม่ได้เข้าฉาก
ยังเลย
เป็นโชคดีของผมมากเลยที่ยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกัน ผมจะได้โฟกัสกับงานได้เต็มที่ฮะใช่
โชคดีของหนู
เข้าฉากพี่มิกครั้งแรกด้วยซีนแรก มาถึงก็โดนพี่มิกกระชากคอแล้วครับ
มีการแบบ
ปะทะคารมกันนิดนึงครับ
ไหวไหมเนี่ยเธอโดนต้องแหงนหน้ามอง
สบายครับต้องไปรอดูครับ
เมื่อกี้ผมแค่เบาๆนะ
เมื่อกี้เบาเหรอ
โอ้โหผมลอยไปนู่นเลยนะ
ก็สนุกค่ะตื่นเต้นอะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยใช่ไหมว่าแบบว่าจะมาได้เล่นละครแบบ
นานแล้วเนาะที่เราแบบ
ประมาณ3 ปีได้แล้วค่ะ3 ปีพูดบทผิดบทถูกกับพี่อาร์ต
งานนี้สาวกานต์ที่เพิ่งไปดำน้ำที่เกาะเต่ามาหมาดๆก็ติดใจซะแล้วเที่ยวชวนนักแสดงในกองละครไปด้วยกันครั้งหน้าแทบทุกคนเลยค่ะ
หนูก็ไล่ชวนทุกคนที่อยู่ตรงนี้แหละค่ะว่าไปด้วยกันไหมคะ
ชวนผมแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยหนูไปดำน้ำมาหนูดำมากเลยพี่มิกไปดำน้ำไหมก็คือจะให้ผมไปดำเป็นเพื่อนอ่ะ
ก็พี่มีข่าวมากใช่ค่ะ
ชวนบอกให้ไปพรุ่งนี้เลยครับ
ไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณเป็นคนใจง่ายมากเลยนะชวนไปไหน
แต่พอดีผมไม่สบายครับ เลยบอกว่าผัดไปก่อนเอาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยว่ากันใหม่
ละครเงากามเทพเดินหน้าถ่ายทำกันอย่างเต็มที่รอชมและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ